มาเขาเต่านะคะทุกคนนี่ ทะเล ทะเลเขาเต่า สวยมาก อือฮึ อือ ฮ่า เนเน่เอ้ย เนเน่คะ
อะไรอ่ะ
อ้าวหันมา เนเน่หันมา นี่มานั่งชิงช้าดีกว่า
ถ้าหมาม่าจะถ่ายรูปกับหนูก็ต้องว่ายน้ำก่อน
เห็นไหม อ๋อว่ายน้ำเหรอ
โอเคไหมอันนี้มาถ่ายค่ะ
โอเค โอเค นี่นั่งนี่ดีกว่า <laughs> ว่าย นี่ทะเล อะไรคะ โอเคค่ะ อือฮึ อือ เอาไปเล่นน้ำทะเลปะ เนเน่มาไปทะเลแล้วนะ งั้นหม่าม้าไปทะเลนะ
มามา
งั้นหม่าม้าไปทะเลนะ ไปแล้วนะ จะลงทะเลอ่ะ
เดี๋ยวหนูไม่ถ่ายรูปก่อน
ไม่เป็นไร
มามา
อ่ะไปแล้วนะ ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวหนูไม่ถ่าย
ไปทะเลดีกว่า ไปทะเลดีกว่า เนเน่อยู่คนเดียว เนเน่อยู่คนเดียว ไปแล้วนะ นี่พาไปชมทะเลกันนะคะ เขาเต่า หัวหิน เนเน่จะมาไหมอ่ะ เนเน่ ไปทะเลเร็ว
ไม่เอา
งั้นเดี๋ยวมามา
แม่ต้าหมาม้า
อ้าอ้าเนเน่ไปทะเลเร็ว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 ไป ไปด้วยกัน ลงทะเลกัน ไปหัวหิน มาเขาเต่าค่ะ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นเลย สวยมาก ที่พักตรงนี้ก็จะเป็นชื่ออะไรนะ Best Western สวยนะคะทุกคนราคาไม่แพงด้วย มีมีสระเด็ก ใกล้ๆทะเลเลย ถ้ามาจันทร์ถึงศุกร์ก็จะได้ราคาถูก
เราเช้าเห็นเยอะเลย
ถ้ามาเสาร์อาทิตย์นอนกลางคืนก็จะแพงหน่อย อะไรนะ
แล้วไปเลยเช้าใส่เมื่อวานตอนเย็น
อ่ะอันนี้คือ เดี๋ยวเอาผ้าไปวาง อ่ะมาเน่มาเร็ว พาเน่เน่ว่ายทะเล ไปค่ะ มามามาอ่ะเดี๋ยวมาม่าทำให้มา
ถึงแล้วใช่ไหม
อุ้ยเนี่ยเน่เน่เห็นป่ะเมื่อกี้น้ำนะ
มีปลาด้วยอะปลาเจอปลาด้วยอะ
มันขึ้นมาสูงตอนนี้เริ่มลงแล้วเนี่ย ตอนเช้าอ่ะอ่ะเดินลงมาก่อนค่ะ มาเร็วมาเร็ว มานี่มานี่เดี๋ยวทำให้
ปลาด้วยล่ะ ปลาตัวเล็กๆเต็มไปหมดเลยตรงเราตรงนั่นเขาเขาด้วยหรอกด้วยทางหลัง ไปเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ลูกไป ไม่ต้องใส่ก็ได้ไปเราเล่นตรงนี้ใกล้ๆ
นี่ทะเลยามเช้า ให้ทุกคนดูนะคะว่า ทะเลอย่างใสอ่ะ เขาเต่านี่ แล้วรองเท้าหนูไปไหนคะเนี่ย รองเท้าหนูอยู่ไหนคะ อ่ะไปไปไปไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวหาให้ อ่ะลงทะเลระวังระวังเหยียบหอยนะ หอยเจ็บ โอเคโอเคอ่ะ เอาลงทะเลเร็ว เอาเดินเดินดีๆระวังลื่นเออ โอเคค่ะ นี่ทุกคนเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวมาม่าถอดรองเท้าก่อน ว้าว เดี๋ยวพาไปให้ทุกคนดูทะเลน้ำใสกัน ใสจริง แล้วดูนะคะ หาดทรายไม่สกปรกเลย เนเน่จับหอยเหรอเอาหอย อุ้ยลงทะเลแล้วอุ้ยดูดิดูดินี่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 
นี่ปลาปลามาดูเด็ปลา
อ๋อ หอยใหญ่ไหมใหญ่เนาะ
ปลาว่ายน้ำหนีแล้ว
มีมีปลาเหรอ มีปลาเหรอ
ปลาดีปลาดูปลาก้อย
ปลาซิวปลาสร้อย เนี่ยน้ำลงไปเยอะแล้วเมื่อเช้ามานะยังขึ้นมาถึงนี่ เนี่ยมันมีคราบทะเลอยู่ นี่ น้ำใสไหมทุกคนเห็นไหมว้าว กลัวมือถือหล่นน้ำ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะ มองไม่เห็น ใสมาก ยังไม่มีคนเลยอ่ะ คนมานิดเดียวเอง เขาเต่าน่าเที่ยวมากนะคะ หัวหิน มาเที่ยวตอนนี้ก็ไม่แพงถ้ามาช่วงใกล้ๆสงกรานต์น่าจะแพงอยู่ เดี๋ยวเล็กไปเล่นน้ำก่อนนะขอปิดไลฟ์ก่อนนะคะ